บินไปปุ๊บร้านปิดเลยเนี่ยแล้วก็ มีทั้ง นี่ อย่างเงี้ยนี่ voucher ต่างๆเนี่ย ผมก็มองว่าเขาก็มีเจตนาจะหนีนั่นแหละแต่ว่าหลังจากที่ถูกกดดันมากๆคือถึงแม้เขาอยู่ที่นู่นเนี่ยทางเรา ก็จะตามกลับมา
ก็ต้องหนีตลอด
ครับเพราะว่ามันเป็นผู้เสียหายมีจำนวนมากครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนเยอะเนี่ยผมก็ได้ประสานงานไว้หมดแล้วว่า ถ้าเขาหนีไปนู่นเราก็จะตามเขากลับมาให้ได้นะครับก็เขาก็คงทราบจากในข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ครับก็ดีแล้วที่เขากลับมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่ง
ดีกว่าต้องหนีไปตลอดชีวิต
ก็ครับเราก็บอกแล้วว่าหนีไปก็ไม่รอดนะครับเราก็ต้องตามเขากลับมา ดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ตู้เลยเนาะ
ได้ดูทีเดียวเนาะได้ ดูสิทธิ์ของตัวเองด้วย เดี๋ยวครับเนาะ
อยากจะขอโทษอะไรกับ เราอยากจะขอโทษอะไรกับ ทางผู้เสียหายไหม
พูดอะไรไหมครับพี่
เราเตรียม เราตั้งใจจะเอาเงินมาคืนเขาไหมพี่
เราสามารถที่จะพูดได้ไหมนะเวลานี้แค่สั้นยืนยันแค่สั้นๆก็ได้ครับ คุณเมธาครับ
นิดนึง
คุณเมธา
อยากจะพูดอะไรไหมครับ
ทำไมพูดนะ
ไปศาลแล้วใช่ไหมพี่
ไปศาลเลยป่ะครับไปศาลเลยไหมครับ ไปฝากขังเลยเหรอ?